ภรรยาคนที่เจ็ดของประธาน ตอนที่หก สูญเสียร่างกายดีกว่าต้องสูญเสียหัวใจ ผลิตฟังคำพูดของประยุทธ์แล้วนึกถึงสิ่งที่คุณแม่ของเธอเคยสั่งสอนเอาไว้เมื่อหลายปีก่อน เมื่อใดก็ตามที่ผู้หญิงสูญเสียหัวใจแทนที่จะเป็นตัวตน เมื่อนั้นเธอก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าเธอจะต้องสูญเสียหัวใจไปอีก คุณตั้งใจเข้ามาบอกฉันเรื่องนี้เหรอคะ ประยุทธ์มองเธอด้วยสายตาเย็นชา ไม่ มากับฉัน เขาเดินนำเธอออกจากห้อง เธอแต่งตัวแล้วเดินตามเขาออกไป ในทุกวันที่คุณเข้าและออกจากห้อง ห้องนอนของผมเป็นทางเดียวที่คุณต้องผ่าน ดังนั้นผมขอเตือนว่านอกจากเดินผ่านแล้วคุณห้ามอยู่ในห้องของผมเกินครึ่งวินาที ที่สำคัญอย่าได้มายุ่งกับเตียงของผม ประยุทธ์ชี้ไปทางด้านหลังซึ่งเป็นเสียงสะอาดและเป็นระเบียบ และเน้นหนักมากขึ้นอีก คุณไม่สามารถแม้แต่จะเข้าไปใกล้มัน คุณเกลียดผู้หญิงมากเลยเหรอคะ ผลิตเอ่ยถามอย่างยากที่จะเชื่อ ใช่ น่ารำคาญ น่ารังเกียจ น่าขยะแขยงไม่ต่างจากแมลงสาบ ทำไมเหรอคะ ประยุทธ์เลิกคิ้วแล้วเอ่ยขึ้นด้วยความไม่พอใจ นอกจากเกลียดผู้หญิงแล้วผมก็ไม่ชอบผู้หญิงที่ถามว่าทำไม ดังนั้นอย่าถามมาก ผลิตจมอยู่กับความคิดของตัวเอง คิดเกี่ยวกับสิ่งที่พอจะเป็นไปได้ แต่ยังไม่ทันที่จะได้ข้อพิสูจน์ มันก็ถูกปฏิเสธขึ้นโดยคนที่มีดวงตาคม อย่าเดาว่าผมเป็นเกย์ เพียงเพราะผมไม่ชอบผู้หญิงก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะชอบผู้ชาย ช่างเป็นคนที่ลึกลับและเข้าใจยากเสียจริงผลิตเอ่ย เข้าใจแล้วค่ะ เธอหันหลังเพื่อที่จะเดินกลับ แต่โดยไม่ทันตั้งตัว เขากระชากเธอจนเสียการทรงตัวและผลักเธอลงไปบนเตียง เธออ้าปากค้างด้วยความตกใจแล้วเอ่ยถามนี่มันอะไรกันคะ หุบปาก โอ้ เธอปิดปากฉันด้วยความไม่อยากเชื่อผลิตยิ้มเยาะ ไหนคุณบอกว่าตัวเองไม่ชอบผู้หญิง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นี่มันคืออะไร คุณกำลังเสแสร้งงั้นเหรอคะ ดูนั่นสิ ประยุทธ์เบนสายตาให้เธอมองตามไปที่ประตู เมื่อมองดูก็ได้เห็นว่าประตูที่ปิดอยู่นั้นมันเปิดออกเล็กน้อยเหมือนมีคนคอยจับตาดูอยู่ ใบหน้าของเธอขึ้นสีแดงลามไปถึงใบหู อย่างไรก็ตาม มันยังไม่น่าแปลกใจเท่ากับเรื่องแปลกประหลาดที่กำลังเกิดขึ้น ประยุทธ์ลดใบหน้าลงโดยไม่มีสัญญาณโดโด และจูบริมฝีปากของผลิตตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างดั่งระฆังทองสติของเธอหายไปแล้ว ความนิ่งสงบที่เคยภาคภูมิใจนั้นหายไปทันที รสจูบที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆ เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง ในขณะนั้นประตูก็ค่อยๆปิดลง ประยุทธ์ยืดตัวขึ้น การเล่นสนุกจบลงแล้ว คุณลุกขึ้นมาได้แล้ว ผลิตมองเขาเหมือนตัวประหลาด เมื่อก่อนก็เล่นเป็นแบบนี้หรอ เพราะคุณเป็นผู้หญิงคนแรกที่ผมเลือกเอง ดังนั้นพวกเขาจึงคิดว่ามีบางอย่างที่แตกต่าง ความจริงแล้วมันไม่มีอะไรที่แตกต่างเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่เขาเลือกก็ตาม แต่ถึงกระนั้นผลิตก็ยังจะอยู่ที่นี่ต่อไป ก่อนที่เธอจะยกภาพขึ้นเธอก็หันกลับมาเตือนเขาอย่างจริงใจ เออ ฉันว่าฉันได้สัมผัสเตียงของคุณแล้วนะ ไม่เป็นไรหรอก พรุ่งนี้ก็แค่โยนมันทิ้งไป ผลิตเห็นได้ชัดเลยว่าเขาไม่ใช่คนที่ชอบล้อเล่น แต่เพราะคำพูดที่รุนแรงร้ายกาจของเขาจึงเป็นข้อยกเว้น คุณจะโยนเตียงหรือโยนปากของคุณดีคะ ประยุทธ์กดหน้าลงต่ำ โยนคุณ ตอนที่เจ็ดคืนที่เลวร้าย ถึงแม้ว่าตลอดระยะเวลาเกินสิบปีที่อยู่บ้านตระกูลเจริญมาจะไม่มีความรู้สึกใดๆ แต่เมื่ออยู่ๆต้องมาเปลี่ยนเป็นคนแปลกหน้า ผลิตก็ยังคงไม่ชินกับมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสภาพแวดล้อมใหม่ที่แปลกประหลาด หลังจากเหตุการณ์นั้นเธอพลิกตัวไปมาตลอดทั้งคืน ก่อนรุ่งสางจึงลุกขึ้นและต้องการที่จะออกไปอาบน้ำ แต่ก็กลัวว่าประยุทธ์จะตื่น เธอจึงนั่งรออยู่บนเตียงจนถึงเช้า ทางทิศตะวันออกมีแสงสีขาวนวลลอดผ่านเข้ามาทางช่องหน้าต่างบานเล็ก ในห้องของเธอเมื่อมองไปที่ดวงอาทิตย์ แสงแห่งรุ่งอรุณที่ได้มองเห็นนั้นเหมือนเป็นแสงแห่งความหวังที่ค่อยๆคืบคลานเข้ามาทีละนิดๆ เข้าหาเธอจนมันแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่ไม่มีสิ้นสุดให้กับเธอ เสียงเคาะประตูดังขึ้น เธอได้ยินเสียงเสียบเป็นของประยุทธ์ ตื่นหรือยัง เธอตอบกลับไปอย่างรวดเร็ว ตื่นแล้วค่ะ เธอลุกขึ้นแล้วเดินไปเปิดประตู ตามผมลงมา เขาออกคำสั่งกับเธอโดยที่ไม่ได้มองเธอเลย เมื่อผลิตลงไปข้างล่างก็ได้พบกับผู้อาวุโสชายหญิงนั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่น พวกเขาคือคุณท่านเวทกับคุณนายท่าน คนรับใช้ตระกูลทรัพย์สารยกน้ำชาเข้ามา ผลิตเข้าใจว่ามันคงเป็นกฎระเบียบของคนรวย เมื่อมีลูกสะใภ้ใหม่เข้ามาก็ต้องยกน้ำชาให้กับพ่อและแม่สามี เธอก้าวเดินเข้าไปด้วยท่วงท่าสง่างามยกน้ำชาให้คุณท่านเวทก่อน และเอ่ยด้วยความเคารพ คุณพ่อคะได้โปรดรับน้ำชาค่ะ คุณท่านเวทเงยหน้าขึ้นมองด้วยความประหลาดใจแล้วเอ่ยถาม เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ คุณพ่อค่ะ ดี เขารีบรับน้ำชามาถือไว้ เธอหันไปหยิบอีกถ้วยแล้วยื่นมันให้กับคุณนายท่าน คุณแม่คะได้โปรดรับน้ำชาค่ะ คุณนายท่านยิ้มและเอื้อมมาจับมือของเธอ เธอรู้อะไรไหม ลูกสะใภ้ของเราทุกคนก่อนหน้านี้เรียกพวกเราว่าคุณพ่อสามีและคุณแม่สามี เธอเป็นคนแรกเลยที่เรียกเราว่าคุณพ่อและคุณแม่เฉยๆ เธอหันไปมองที่บุตรชายของเธอและเอ่ยขึ้นอย่างมีความสุข แม่ไม่ได้คาดหวังกับเรื่องนี้เลย พระท่านที่ภูเขาหลวงช่างปราดเปรื่องนัก วันนี้แม่ต้องไปสักการะท่านเสียแล้ว ประยุทธ์วางถ้วยชาลงอย่างแรงจนมันหก อย่าเพิ่งมีความสุขเลยครับ มันไม่เกินสามเดือนหรอก เขากลับขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง คุณนายท่านดูเหมือนจะคุ้นเคยกับมัน อารมณ์ที่ดีของเธอไม่ได้รับผลกระทบเลย เธอกระซิบถามลูกสะใภ้ว่า เมื่อคืนที่ผ่านมาเธอมีช่วงเวลาที่ดีไหมจ๊ะ ผลิตยิ้มบาง ค่ะ ก็ดีค่ะ แล้วทำเรื่องนั้นยัง ฉันเห็นพวกเธอจูบกันแล้วนะ คุณนายท่านดูตื่นเต้นกับการรอคอยคำตอบของเธอ ผลิตนึกถึงสายตาที่แอบมองเมื่อคืนนี้ทันใดนั้นก็พลันเขินอาย คุณท่านเวทเห็นเธอดูลำบากใจจึงหันไปที่ภรรยาของเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นกังวลแค่ไหนก็ไม่สมควรถามคำถามที่ลึกซึ้งเช่นนี้ได้นะ อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่สะใภ้ อรุณสวัสดิ์ค่ะ การปรากฏตัวของปานีช่วยหยุดสถานการณ์ที่น่าอึดอัดลงได้ คุณนายท่านหันไปสั่งบุตรสาวของเธอว่า ไปเรียกพี่ชายของเธอลงมาทานอาหารเช้าสิ หนูไม่อยากไปค่ะ ผลิตจึงเอ่ยขึ้น ฉันไปเองค่ะ เธอเดินขึ้นไปชั้นบนอย่างช้าช้าเปิดประตูห้องนอนเข้าไปแต่ก็ไม่พบใครเลย เธอมองไปรอบๆอย่างสงสัยแล้วจึงย้ายไปยังห้องที่ถัดจากห้องนอน เมื่อเธอกำลังสงสัยว่าเขาหายไปไหน ทันใดนั้นก็มีเสียงพูดดังขึ้นทางด้านหลังของเธอ มองหาฉันอย่างนั้นเหรอ เธอหันกลับไปทันทีและพยักหน้ารับ ใช่ค่ะ มันได้เวลาอาหารเช้าแล้ว ประยุทธ์มองมาที่เธอ จ้องเข้ามาในดวงตาของเธอและมองมาที่เส้นผมตรงของเธอ มีอะไรติดหน้าของฉันเหรอคะ คุณได้แต่งงานกับตระกูลที่ร่ำรวยตามที่คุณต้องการ นั่นทำให้คุณตื่นเต้นจนนอนไม่หลับงั้นเหรอ เธอตกตะลึงแล้วส่งยิ้มที่ไร้อารมณ์กลับไปให้ ใช่ค่ะ เป็นอย่างที่คุณเข้าใจ ดูเหมือนคุณจะรู้จักผู้หญิงดีนะคะ ผมไม่ได้รู้จักผู้หญิงดี แต่รอยคล้ำใต้ตาของคุณมันน่ากลัวมาก เมื่อคุณลงไปข้างล่างก็อธิบายกับคนอื่นด้วย จะได้ไม่มีใครคิดว่าผมทำเรื่องไม่ดีกับคุณทั้งคืน